สามคนนั้นน่ะหยุดก่อน
อะไร
เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด มองก็มองไม่เห็นจะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
คุณคิดยังไง ถ้าวันหนึ่งคนตาบอด จะเป็นครู
Okay, good morning, students.
สอนคนตาดี
Thank you. Please sit down. โอเค วันนี้เราเจอกันคาบแรกนะ เดี๋ยววันนี้เราเช็คชื่อกันก่อนดีกว่าว่าเรามาครบกันหรือเปล่า นาริสลา อ้าวนาริสลาไม่มา อ่ะ นิชานัน ไม่มา นัทธิกา
ไม่มาค่ะ
ทางโรงเรียนอะ มีคำสั่งให้พี่มาสอนแทนครูไอซ์ก่อน
ครับ
ครูไอซ์ จบครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในขณะที่ไม่มีใคร เชื่อว่าเขาจะเรียนได้
Secure desktop. Bullet ants. C. Bullet E. Where do you live?
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน
เนี่ยคนนั้นน่ะคนสุดท้ายอ่ะ
เอ้ย ใช่ครูตาบอดจริงด้วยอ่ะ ลูกเราจะเรียนรู้เรื่องเหรอ
คนตาบอดมาสอนลูกเราเหรอ จริงด้วย กลัวจังเลยว่าลูกจะเรียนกับเขาอะพี่รู้ไหม
อุปสรรคที่ก้าวข้ามได้ยากที่สุด ไม่ใช่ความพิการ แต่เป็นทัศนคติของคนในสังคม
ทางคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้ว อยากให้ครูไอซ์ไปช่วยงานที่ห้องทะเบียนค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยครับ
เชิญครับครูไอซ์
ถ้าจุดมุ่งหมายของโรงเรียนคือการพัฒนาเด็ก ถึงผมจะมองไม่เห็น แต่ขอให้ผมได้สอน ได้เห็นอนาคตที่ดีของเด็กๆด้วยนะครับ
สิ่งที่ทำให้ครูไอ ไม่เคยยอมแพ้ คืออุดมการณ์ ของความเป็นครู
สอนห้องธรรมดายังยากเลย นี่ต้องมาสอนห้องท้ายๆ น่าหนักใจแทนเขานะครับ
วันนี้ไปสยามปะ
ไปดิปะ
สามคนนั้นน่ะหยุดก่อน เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด มองก็มองไม่เห็น จะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
แล้วครูต้องทำยังไง เราถึงจะเข้าเรียน
งั้นครูก็ลองเดินมาหาพวกหนูโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าดิ ใช่ครูทำได้ปะล่ะ
สิ่งที่เราทำบางทีเราอาจจะดื้อบ้าง ครูไม่เคยโกรธเราเลย ครูอาจจะดุไปบ้าง แต่สิ่งที่ครูทำเนี่ย ก็เพื่อครูอยากเห็น ครูอยากให้เราเป็นนักเรียนที่ดี อยากให้เรามีอนาคตที่ดี เราทำเพื่อตัวเองบ้างนะ
Temperature เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าแปลไม่ออก has a high temperature คืออะไร มีไข้สูง
B I L S N 1.
อ้าวก็ครูไอบอกว่าใครตอบก่อนแพ้อะ ก็เพียงสายตาเท่านั้น แต่จิตใจก็ยังผูกพันความ
วันนี้เรามีเทคนิค เวลาเราจำไม่ได้ ให้เราลองหลับตาครับหลับตา เวลาหลับตาเราจะมีสมาธิมากขึ้น ไหนลองสะกดให้ครูฟังอีกรอบสิ
PAJAMAS
พาจามาถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาเราจำคำไหนไม่ได้ ให้เราทำไง ตกไม่ใช่ เราต้องทำไง อีกทีหลับตาเนาะเรา มาคำต่อไปกัน
Slideshow slide midterm revisions of topics.
พี่ครับ ถ้าผลสอบกลางภาคของม.2/5 ออกมาไม่ดีนะ ครูไอซ์จะไม่ได้บรรจุใช่ไหมครับ
ขออนุญาตค่ะครูไอซ์ ครูไอซ์คะคำนี้พวกหนูว่างไปติวให้หน่อย
ได้สิ
ไป
ผมเชื่อว่ามีคุณครูอีกหลายท่านมากๆที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆก็อยากจะฝากว่าให้ทำต่อไปครับแล้วความดี สิ่งที่ท่านทำ จะทำให้ท่าน มีความสุขเองครับ
เรื่องของครูไอ อาจเป็นแสงสว่างเล็กๆจุดหนึ่ง ที่จะช่วยให้ระบบการศึกษาไทย มองเห็นคุณค่า ของอาชีพครู